เหลือผู้ใดไม่มา โดนลงมาไป
โดนมาแล้วโดนมาแล้วโดนใจธรรมดา
มันตรงนี้อีเด มันมีคนหนึ่งมันต้องมีคนสองไป
หมดแล้ว รีวิวกับข้าววันนี้หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ข้าววันนี้แล้วก็อุ้ย
อุ้ย
อย่าไม่ขอจะจัง
เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมอร่อย
ค่ะสำหรับบุฟเฟ่ต์เช้านี้นะคะ ก็จะมีข้าวผัดค่ะมีข้าวต้มนะคะ
ค่ะ
ก็มีไข่ดาวมี ฮอทดอกนะคะแล้วก็
ไส้กรอกก็ได้ค่ะมันเรียกว่าไส้กรอก
มีอะไรอีกอย่าง อ๋อมีสลัดค่ะ
มีปอเปี๊ยะด้วยค่ะ
ค่ะมีปอเปี๊ยะแล้วก็
ขนมปังค่ะ
ขนมปังแบบ breakfast ก็มีนะ
เออ breakfast
ก็จะมีน้ำน้ำเปล่ามีกาแฟมีโอวัลตินสำหรับคนที่ นิยมอาหารเช้าที่เป็น breakfast สำหรับดิฉันก็กินทั้งหมดทุกอย่าง
อ่าถ้าที่ดูนะคะอันอันนี้คือเก็บมาแล้ว และอันนั้นก็คือสิ่งที่กำลังเอามากินใหม่
อาหาร ลำดับสุดท้าย
นึกว่ามาแข่งกินจุ
เรียกว่าจะเอาไข่ดาวเอาคุณแบบบัวจะไปคลุกใส่กัน ไข่ดาวมาคลุกก็คลุกไม่ไหว
อร่อยค่ะอร่อย อันนี้คือของคนที่ยังไม่ได้กิน อร่อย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 
เพราะว่าเรากิน
โอ้ยฝน น้องตอง ฮัลโหล
อุ้ยขอดูหน่อยอันนี้ขอเปิดหน้า
ฮัลโหล
ขอแมสออกดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีเสื้อกันฝนคู่เลย
ไม่ได้เอามา คิดไม่ถึง
เราเอามานะ เราเอามานะ
คราวนี้ถ้าสมมติว่าฝนตกเราลองคลิกจบ
อันนี้ อันนี้คือวัดมหาธาตุ ใหญ่เวอร์ น้องคะ อ้าว คนเมื่อกี้หายไปไหนคะที่ใส่เสื้อกันหนาวสีม่วง
ร้อนมากไม่ไหวแล้ว
<laughs> ถ้าแป๊บผมก็จะได้ถอดแล้วนี่
สามปีกับการกลับมาอีกครั้งของเจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงแห่งเมืองนี้
โอ๊ย ก็ไปศูนย์เถอะ ว่า บังบังให้น้อง ไปครับเข้าประตูกัน นี่คือวัดมหาธาตุใช่ไหม
ใช่
นี่คือวัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ขออภัยในการ
เป็นผ้าชิ้นเดียวใช่ไหมอ่ะเบส
ทำงานแล้วค่ะทำงานนะคะ คิดงานนะคะ
แต่คิดว่าอันนี้น่าจะได้ใช้สองสี
ในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มน้องตอง กลุ่มน้องตองของเรา
ว่าแนวใดบีมมีความคิดแนวใดกับชุดของเรา
fitting ชุดนะครับ สไตลิสต์คะ และคุณคนนี้ก็เข้าฌานอยู่
จำลอง
เสื้อผ้าแล้วก็สมัยเก่า
จำลองท่า
เสื้อผ้าห้างสมัยเก่าเลยค่ะ
ปางคอตก
ห้างจากจีน
พระพุทธรูปปางคอตกนะคะเนี่ย
ห้างอย่างจีนที่มันเป็นแบบ โบราณสถาน
เราทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
สำนักวันนี้เรากำลังจะไปสำนักเพื่อหาข้อมูลค่ะ
สำนักงานเหรอคะ
ใช่
อ่าเข้ามาอีกได้ค่ะ
หน้าอ้วน
โอ้ยอ้วนกว่าไหมเนี่ย
แก้มซาลาเปา ก็นี่ไงธงชาติ
แม่นหันอยู่บอกมึงอ่านป้ายก่อน
อะ ก็ก็พี่เขาบอกว่า
ธงชาติมันหลายธงชาติที่
เสาธงชาติแหมก็นี่ไงเสาธงชาติ
ยายตรงนู้นหรือเปล่า
อุ้ยสำนักงานบริยูหมองนี่
สำนักงานคือจะเป็นเลือดไทย
มันมีป้ายอยู่ไม่ใช่เหรอไม่ไม่อ่านป้ายอ่ะ
อันนี้อีหยังอ่านมาอย่างนี่
เออเขาให้ติดต่อนี่ก่อนถึงจะเข้าไป
อันนั้นได้
สำนักงานใหญ่ได้
วิวิวิอ่ะ
ต่อหรือยังจะเข้าสำนักงานนี่ตรงนี้เป็น
ตอนนี้เรามาติดต่อหาหาข้อมูลเกี่ยวกับ
ถ้าถ่ายรูปคงจะสวยเนาะนี่ไงติดต่อราชการ
เกี่ยวกับงาน
เพื่อนบอกว่าชั้นสอง
ลูกการถ่ายอยู่ข้างล่างเด็กเขาอาจจะขึ้นไป
ใส่แมสหน่อยอีเวนต์ใส่แมส
ใส่แมสหน่อยคนที่จะขึ้นไปนะ
หลายคน
ติดต่อราชการเชิญชั้นบน
โอเคครับเราจะรอ
มานี่ไอ้คุณเขา
ค่ะ
อยู่ข้างล่าง
เมียพอดี
วัดลื่นเรือสูงที่คายน้ำนะ
ไม่จำเป็น
เอาการแสดงเรา
อ๋อ
ไม่ไม่ดีมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราหาอะไรคะ
เราหา ซุงให้ตังเมลาก
ตังเมโดนอีกแล้วอ่ะ ตังเมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เดียรีบเดิน ตอนนี้เรากำลังหาสถานที่ในการแสดงของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไอเราแบบจริงๆ
การแสดงของเรา
จัง
ใช่การแสดงของเราจะทำเกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์
ๆ อ่า
สถานที่โบราณสสถานโบราณสถานครับ
อ๋อ
ให้ออกมาเป็นในรูปแบบของการแสดงที่มีรูปแบบที่ร่วมสมัยโดยจะไม่ยึดหลักการแสดงทางด้านนาฏศิลป์ไทยหรือว่าพื้นเมืองมากเกินไป
เราจะเน้นแบบ contem
ใช่เป็นแนวแบบ modern dance บัลเล่หรือบัลเล่
เป็นยางมาบอก
บัลเล่ร่วมสมัยกับ
อ่า
ให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์กับ เกี่ยวกับสถานที่แล้วก็สอดคล้อง
วัด จอดรถแล้วก็เดินเข้าไป
กับสถานที่
จอดรถยนต์ได้
ด้วย
อ่า โอเคค่ะ
ครับ
ตัดเข้าไปภาพ insert ค่ะ
บุญบุญนุนน้ำไก่สี่ล่ะ
มุมนี้ไหมมุมนี้ไหม
มุมนี้เหรอ
ครูก็ขึ้นตรง
เออ คือบอกว่าพักแท้ มันคือบอกใหญ่แท้ เอ้ยังก่อน
ยืนยืนยืน มีแค่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆกับลดลงเรื่อยๆเลือกเอา ในเมื่อเราทำปราสาทแบบลดลงเรื่อยๆก็คือเอาออกเรื่อยๆ ของเรา
สถานที่ที่เลือกมานะคะ คือวัดศรีสวายนะคะ อ๋อ ค่ะประวัติของวัดนะคะ
ค่ะสาเหตุที่เป็นวัดศรีสวาย
ตอนนี้
เปิดเลยใช่ไหมนี่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อะไร
เรากำลังทำอะไรกันอยู่
ค่ะวันนี้เราก็เป็นกระบวนการสร้างงานแล้วนะคะจากเมื่อวานนี้เราก็เพิ่งมาถึงนะคะเราก็ไปดู site specific ที่อ่า
โอ้ยสนีไปโน่นก่อน
ไซต์งานของจริง
เออวัดป่าใช่ไหม วัดช้างล้อมนะคะ เราก็จะไปดู site specific แล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็จะได้เราก็ได้ไปเอ่อไปที่วัด
วัดมหาธาตุ
นะคะที่อุทยานนะคะ ในภาคเช้าเราก็ดูในพิพิธภัณฑ์นะคะเดี๋ยวก่อน จัดรายการก่อน
พาไปดูแต่ละกลุ่มหน่อยค่ะพาไปแต่ละกลุ่มหน่อย
นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือผ่านการกระบวนการคิดวิเคราะห์ แล้วก็
เออ
ดู site specific มา
ตอนนี้จะเป็นในในเรื่องของผลงานแล้ว
ก่อน ต่อจากนี้กันนะคะ ก็เราก็จะไปดูการทำงานของแต่ละกลุ่มนะคะ ไปเริ่มกันที่กลุ่มหนึ่งเลยค่ะ
ไปค่ะ
นะคะอ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นสมาชิกของกลุ่มที่หนึ่งนะคะชื่ออะไรคะ เอา
กลุ่มเรานะคะเจอกันเลยค่ะเพราะพวกเรามาเต็มค่ะ
ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก็
เออโอเคค่ะแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ โอ้โหขนลุกเลยค่ะ
ฝ่าย costume นะคะ
ฝ่าย costume ค่ะ
นะคะ
โขนเหรอคะทำไมแบบมีห่อผ้าแบบนี้
อันนี้เป็นความลับนะคะ เราจะ
เอาเป็นความลับ
เปิดเผยกันพรุ่งนี้นะคะ ก็พบกับอ่า production ของกลุ่มที่หนึ่งกันนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ก็ อ่าบอกกับวิธีการทำงานของกลุ่มที่หนึ่งกันนะคะ
ของเรา เราจะแบ่งงาน
พูดดังๆค่ะ
เราจะแบ่งงานกันนะคะ เราจะมีฝ่าย costume นะคะ ฝ่ายดนตรีนะคะ แล้วก็ฝ่าย choreograph นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้นะคะเราก็ทำการ choreograph ท่าเต้นนะคะ แล้วก็ choreograph ในส่วนของเวทีนะคะคุณผู้ชมเราตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเก็บไว้เซอร์ไพรส์นะคะ เราจะมีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรที่ทำให้คุณครูนะคะ love ในงานของเรานะคะ ก็ต้องรอดูกันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ
กลุ่มที่สองกันเลย
ไปค่ะ
อุ้ยตอนนี้ทำรายการอยู่
เอ้ย
นะคะก็จะถึงกลุ่มที่สองแล้วนะคะเขาทำอะไรกันไปชมกันเลยค่ะ
entertain อยู่คนเดียว
เอาค่ะนี่ก็คือ production ของกลุ่มที่สองนะคะ
กลุ่มที่สามเราจะเจอกันวันพรุ่งนี้ว่าเราจะทำการแสดงชุดอะไร
ไม่เป็น costume คะ
costume
costume ค่ะ ใครคะ
costume
อ่า costume ค่ะ costume
นะคะก็พบกับ costume นะคะ costume ค่ะ
ทักทายเน่ที่ไหน
ที่ อ่าทักทายคือเอาค่ะนี่ก็เป็นคือการทำงานของเขานะคะเป็นการ เป็นเป็นการจัดการนะคะ มันเน้นการจัดการนะคะช่วงนี้อ่าเราก็ไปพบกับที่อ่าฝ่ายดนตรีอยู่ที่ไหนคะ
มีฝ่ายดนตรีไหมคะ ฝ่ายดนตรีโอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็บอกวิธีการหรือว่าเทคนิคการตัดดนตรีที่แบบน่าฟังและ
เสียงดังมาก
นะคะ
ค่ะสำหรับการตัดดนตรีนะคะ เราต้องตัดที่แบบว่า เสียบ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 นะคะ เราจะตัดแบบอ้อยอิงไม่ได้นะคะการตัดที่อ้อยอิงเดี๋ยวนางเรามันจะเป็นคิว มันไม่เร้าใจค่ะเราต้อง
เออ
นี่ก็คือแบบเออก็เป็นแบบเคล็ดลับเขานะคะ ก็เหลืออีกแค่กลุ่มเดียวแล้วตามมาเลยค่ะ
กลุ่มเลย
อ่าเรามาถึงกลุ่มนี้แล้วนะคะเราก็จะไปตามหา production ของกลุ่มนี้ก่อนนะคะ
ไปค่ะ เอาค่ะ
production กลุ่มนี้
กลุ่มนี้ดูงง
production นะคะ production ของเรานะคะ เราก็จะแบบ บอกวิธีการทำงานแต่ละขั้นตอนและการแบ่งหน้าที่ของงานนะคะเราจะเป็นมายังไง เชิญเลยค่ะ
การอะไรนะคะ
วิธีการทำงานของแต่ละหน้าที่ค่ะ
เราก็จะ เราก็จะมีหน้าที่นะคะตั้งแต่อ่า costume นะคะเรื่องเสียงนะคะ แล้วก็ costume เสียงแนวคิดนะคะ แล้วก็ production นะคะที่จะปรากฏ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ อีพิธีกร เอา คุยงานนะ
เสร็จงานแล้วอ่ะพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงเราต้องสรุปงาน
เป็นยังไงวะ
สรุปงาน
มันตี
วันนี้
วัน
เพราะหัวมันคำมันหมื่นปานไหนต้องสรุปงาน ครูบอเชียร์แบบครัวกุ้งกุ้งกุ้งเก่าครัวไงสิเปิดให้ซูบอก ฟรีจากที่ต้องเสียสามพันเขาให้ฟรีแล้วก็ให้ห้องด้วย แล้วก็น้ำแข็งให้ทั้งคืน
สุดท้ายโมสองคนสุดท้ายบ่เหลือยังกิน
ตัวเลือกที่สามโต๊ะจีน ที่ว่าตั้งแต่แรก